สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พาพี่น้องทุกท่านมาดูนะครับว่าอันนี้คือ อะไรครับ
สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ
สาหร่ายพวงองุ่นนะครับนี่
ที่เขากินกันที่คนกินนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดยำสาหร่ายพวงองุ่น
ว้าว วันนี้ลองมาให้ปลากิน
เรา มาดูค่ะ มาดูว่าปลาจะกินไหม
เพราะในนี้ไม่มีสาหร่ายแล้วก็เลยต้องเอา
ลองดูนะคะว่าปลาจะกินไหมอ่ะปึ๊บ
หา ลองดู
มาแล้วเด็กๆมาแล้วแล้วจ้า จึ๊บ นี่
เริ่มระแวงอยู่ช่วงนี้มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วปึ๊บนี่ กินค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กินค่ะ กินค่ะ
ดูให้ดูใกล้ๆนะ
ไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือ กินค่ะ ไม่เหลือค่ะ
ดูนับนั่นลงไป
ไม่เหลือค่ะ มาตอดอ่ะ มาตอดแล้วค่ะ ไม่เหลือนะคะ
น้องสุดยอดเลยเอาไว้กลุ่มๆใหญ่ๆจะได้มองเห็น
นี่ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ มาดูตรงนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม
นี่
มาดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ดูครับดูปลากินสาหร่ายนะครับ
นี่ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ซื้อสาหร่ายพวงองุ่นมาให้ปลากินนะคะ นี่เห็นไหมคะ
อันนี้พอดีมีลูกค้าให้มาครับก็เลยมาทดลองดู
นี่ดู
นั่น
กินค่ะ
โอ้โหดูดึงครับดู
ดูให้กินดึงกินเลยค่ะ เห็นไหม ดึงกินน่ะ เห็นไหม
นั่น
ตอดป้าตัวนี้ดูอย่ากินคำใหญ่เลย นี่
จะได้ดูว่า
นี่มาดูนี่ เห็นไหม
ปลานิลหมันก็กินสาหร่าย
กินสาหร่ายพวงองุ่น ขอแค่เป็นสาหร่ายแต่เห็นไหม กิน
ขนาดบ้านเราไม่กินนะสาหร่ายไม่มีให้กินแล้วหมดแล้วในบ่อดูครับ
ติดปากเลย หมดแล้วเนี่ยดูนะ
ในบ่อไม่มีครับเนี่ยผมก็เลยไม่เอาตัวอย่างให้ดูกันเห็นไหม
นี่ เห็นไหม
ดูสาหร่ายนะครับ
นี่ เห็นไหมตอดกินเห็นไหม
ดูมัน เนี่ยโอ้โหเลี่ยมเลยเลี่ยมเลย
แย่งกันกินเลยเลี่ยมเลยเห็นไหมคะ ใครบอกว่าปลานิลไม่กินสาหร่ายดูนะคะ
เห็นไหมครับ
นี่ นี่เห็นไหม
อีกหน่อยเราจะเอาสาหร่ายที่ว่าเขียวๆมาให้กินนะครับ
นี่เห็นไหมคะ
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน
นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กินเห็นเลยนะคะ เห็นไหมคะ
เห็นจะจะเลย
นี่ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ นี่เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหม
แย่งกันเลยครับ
เห็นไหมคะ กินค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
สุดยอดจริงๆฝากไปด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่ยังไม่มีความเชื่อมั่นนะครับอยากให้เชื่อมั่นว่า
กินค่ะ เห็นไหมคะ
ปลานิลหมันเนี่ยกินสาหร่ายเก่งมาก
ดูแย่งกันหมดเลย
เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ
หมดแล้ว
หมดเลย
เดี๋ยวจะเอาสาหร่ายที่เป็น
นี่
สาหร่ายตามวังมาให้เขากินดูนะครับ
แย่งเลยเห็นไหมแย่งหมดเลย ไม่เหลือเลย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกับทางเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับสำหรับ
โตเร็วมากเลย
ท่านใดที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงเพื่อบำบัดนะครับเป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นเทศบาลอะไรประมาณนี้นะครับช่วยบำบัดสาหร่ายแพลงก์ตอนหรือว่าจะเป็นขี้ตะไคร่ตามเสาตามข้างบ่อนะครับเนี่ยดูครับบ่อผมสะอาดมาก อย่าว่าแต่สาหร่ายครับตะไคร่ไม่เห็นเลย <laughs> กินเลี่ยมเลยครับ
กินเลี่ยม ถ้ามันท่วมนะ น้ำท่วมกินไม่เหลือเลย
คือพูดง่ายๆว่าท่านน้ำขึ้นไปถึงหญ้าแล้วเขาดึงหญ้ากินเลยนะครับที่นี่
กินหมด
ถึงว่าทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าปลานิลไม่กินสาหร่ายกินแน่นอนครับ แต่ประเด็นหลักคือหลายๆท่านอาจจะไปซื้อปลานิลที่อื่นลงเป็นน้ำก่อยน้ำเค็มไม่ได้นะครับ แต่ว่า
โตเร็วมากแล้วก็
ของเราเนี่ยลงทั้งน้ำเค็มน้ำก่อยได้นะครับ
อร่อยเนื้อแบบหวาน
ก็ฝากไว้ด้วยกันท่านใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันแท้นะครับ
ปลาอีกที
อันนี้ผมต้องบอกว่าผม
แย่งเลยแย่งกันเลย
นำมาจากบริษัท CP นะครับ เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ 100% ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ เลี้ยงง่ายโตไวครับ ปลอดเชื้อนะครับ แล้วก็ อัตราการรอดสูงนะครับท่านใดมีน้ำก่อยน้ำเค็มก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0836673525 นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ